สวัสดีค่ะ มาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยโมเมนต์สุดน่ารักของคอนเทนต์นี้กันเลยค่ะสำหรับคอนเทนต์เป็นแฟนกันหนึ่งวันของนนท์อินทนนท์และนิวชยภัคนั่นเองค่ะที่ล่าสุดทั้งคู่ก็ทำคอนเทนต์นี้ด้วยกันงานนี้จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
นิวเอาดีๆดีนิวเร็วๆคิดซะว่าเป็นย่าเป็นยายอย่าไปคิดเยอะหลานเอ้ยสูดลมหายใจลึกๆหนึ่งสองสามไป
อ่ะเดี๋ยวผมขอทุกกันหนึ่ง
สองสามฮึบ เอ๋รักนะ
รักนะเต็ง
เราเจอกันครั้งแรกที่ไหนจำได้ป่ะ
งานแต่งพี่นัตตี้
อ่านเอานี้ออกก่อนกัน
ใช่ไหม มาเปลี่ยน
มืออีนิวเปียกมากโรคหัวใจไม่ได้หนูไปตรวจหัวใจก่อนนะคะดูที่นี่มึงดูนี่ โอ้ยอยู่กับพี่หัวใจมันต้องเต้นแรงขนาดไหนเลยเหรอนิว
มันร้อนพี่นนท์
อ๋อ ดูป้าพี่ดูแล้วพี่อยากจะข่วนหน้าคุณวิเชียรมาศมากเลยนะ
หรอทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเลยอะเขากักอะเขาไม่ชอบให้ใครมากักใช่ปะบัวกักเขาเขากักเธอแต่เธอก็ไปรักเขามากๆแล้วเธอก็รู้สึกกับเขาเกินไปอะ
อืม เออ อืมแล้วแล้วเคยมีไหมประสบการณ์เห็นพี่พี่เดี๋ยวนะพี่
กูฟังฟังนะ
ดี เอ็ม ผมมานะพี่
มึงมึงฟังนะมึงฟังนะกูคือมึงค่ะ
<laughs> แล้วจบยังไงตอนจบ
ตอนจบเราก็ เรามีสติไงแกมีสติป่ะตอนจบอะ
อ๋อ มีสติ
มีสติเหรอ
มีสติ
อ่ะมีคนเสียใจไหมดีกว่ามีปะ
มีคนเสียใจไหม ไม่คิดว่าไม่นะ คิดว่าไม่ไม่ไม่มีใครเสียใจ
หรอแล้วเราแล้วเราจะมี status ปะ
ฮะ
ไม่ถึงไม่ใช่กับวิเชียรมากกับเราสองคน
อ๋อเราสองคนเหรอ
มี status ไหม
มันครบสี่นาทีไปแล้วดิเต็ง
เธอเหมือนจะอยากกลับแล้วอะ <laughs> เธอรีบไปไหนปะเนี่ย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเออ
หรอ โอเค
เอาอีกกี่นาที
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เออ
อ้าวทำไมเต็งทำเงี้ย
อ้าวก็เตงบอกว่าเมื่อกี้เตงไม่อยากทำเราก็ไม่อยากให้ทำเราก็ไม่อยากให้เตงรู้สึกไม่ดีไง
เอางั้นไม่ทำก็ได้
เออแล้วเธอทำอย่างนั้นน่ะก็เนี่ยดูไม่สนใจอ่ะ
เอาขอโทษขอโทษ
จากคอนเทนต์แฟนกันหนึ่งวันสู่คอนเทนต์เป็นยายหลานซะงั้นค่ะงานนี้เนี่ยพี่ๆชาวเน็ตเขาก็เอ็นดูคู่นี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายด้วยความน่ารักของสาวน้อยคนนี้ก็เลยค่ะ สาวน้อยคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือแอบิเกลนั่นเองค่ะซุปตาฟันน้ำนมของเราต้องบอกเลยว่าความน่ารักของเธอเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวันรู้เรื่องมากๆเลยพูดอะไรรู้เรื่องหมดชัดถ้อยชัดคำค่ะล่าสุดทางโพลิพัทจัดให้เขาเผยโมเมนต์ที่น้องเกลเนี่ยเขาแอบร้องเพลงคุณแม่เขานั่นเองค่ะจะเป็นเพลงอะไรไปฟังกันเลยจ้า
เกล ไปไหน
แอล เอ
ไป แอล เอ เหรอ ไปกับใครเนี่ย เกลกลับมาก่อน แล้วใส่ชุดว่ายน้ำไป แอล เอ เหรอ
ใช่
มันไม่หนาวเหรอ
เจ้าและเจ้าและเจ้าและเจ้า
เกลเกลไป แอล เอ ไงอะ
เอามาไปด้วย
ม้าไหน ม้าไหน อ๋อจะไปด้วยม้าเนี้ยเหรอ โอเค โอเค เอ้ย ตูด
ทำไมมันไม่ไป บ๊ายบาย
ไปแล้วเหรอเกล
ใช่
อย่าไป เดี๋ยวเหงา เดี๋ยวไอ้เหงา อย่าไป
พี่ไอมาด้วย
โอเค ไป แอล เอ ด้วยนะ
ไปขึ้นเครื่องกันพี่ไอเจ้าและเจ้าและเจ้าและเจ้าเจ้าและเจ้าและเจ้าและเจ้า
เพลงใครคะ
เป็นไงล่ะคะแจ๋วและแจ๋วและแจ๋วน้องเกลเขาก็ร้องได้นะจ๊ะต้องบอกเลยว่าสำหรับฉายาเกิดมาเพื่อฆ่าอารยาขอยกให้แอบิเกลคนเดียวเท่านั้นค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้มาดามตามมาแซวพาไปแซวไปส่องถูกอกถูกใจกันไหมคะสำหรับสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามมาดามตามมาแซวนะคะทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ